ครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลบไวรัส Facebook นะครับ ที่ตอนนี้ได้ระบาดหนักใน Facebook ช่วงนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเข้าไปที่หน้าเว็บของเราหน้าเฟซของเรานะครับ แล้วก็ไปที่เมนูตั้งค่าตรงนี้นะครับ ครับผมหลังจากนั้น ก็จะออกมาในรูปแบบนี้นะครับ ให้เลือกไปที่แอป ตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเจอแอปแปลกๆขึ้นมาให้เราลบไปถ้าเป็นแอปแปลกๆเนี่ยให้เราลบไปเลยครับ แต่ว่าตรงนี้ไวรัสส่วนใหญ่ที่เราเจอจะเป็น มาจากแอป BlackBerry Smartphone นะครับผมก็ให้เราทำการลบตามนี้นะครับ คือเราจะเลือกอในในส่วนของแอปแอป BlackBerry เนี่ย ซึ่งตอนนี้ Facebook เขาได้ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนว่าจดทะเบียนหรืออะไรกับ Facebook เพื่อไม่ให้คนหาแอปของ BlackBerry Smartphone เจอ ซึ่งคนที่ติดไวรัสทั่วไปก็จะไม่สามารถลบแอปออกไปได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีการวิธีการลบแอปอื่นๆมาครับหนึ่งก็คือวิธีง่ายๆคือเปลี่ยนรหัสผ่านแล้วก็ติ๊กให้ออกจากอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับ ส่วนวิธีที่สองก็คือการลบแอปตัวนี้นะครับ ให้คลิกที่นี่นะครับคลิกไปที่แอปเลย แอปอะไรก็ได้เลือกเลย แล้วก็ มาที่คำว่าลบแอปครับด้านล่างนี้ให้คลิกขวาแล้วก็ตรวจสอบองค์ประกอบนะครับผม โอเค หลังจากนั้นก็จะมีหน้าต่างด้านล่างขึ้นมา แล้วก็ไปเอา ไอ ดี ของแอป BlackBerry Smartphone ตรงนี้ผมหามาให้แล้วนะครับ ก็คือเป็น ไอ ดี ของตัวเลขในส่วนนี้ Copy มาครับผม แล้วก็ หลังจากที่เรากดไปแล้วมันจะมีแถบฟ้าขึ้นตรงนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนแอป ไอ ดี ตรงนี้ครับ เปลี่ยนตัวเลขข้างหลังแอป ไอ ดี ตรงนี้ครับ ให้เป็นเลขที่เราได้ก๊อปมาเมื่อกี้ โอเค หลังจากนั้นก็กดกากบาทด้านบนออกได้เลย ทีนี้เราก็กดแอปครับ เราจะตรงนี้เราจะเลือกแอปอะไรก็ได้ แต่ว่าเมื่อกี้เราเปลี่ยนจากแอปของ อ่า โฟร์แชร์ ให้เป็นแอปของ BlackBerry แล้ว เราก็สามารถกดตรงนี้ คือแอปเอ่อแอป โฟร์แชร์ จะไม่หายไปนะครับ เห็นไหมครับ เวลากดขึ้นมา มันก็จะขึ้นว่าลบแอปอ่า BlackBerry Smartphone ตรงกัน โอเค ตรงนี้ก็คือลบกิจกรรมทั้งหมดที่ได้โดนสแปมไปในกลุ่มเนี้ย ก็คือเขาจะลบให้ทั้งหมดเลยที่เราโดนไป ก็กดลบออกครับผม โอเค ทีนี้ก็ เสร็จเรียบร้อย ครับ ครับผม ก็จะสังเกตได้ว่าแอป โฟร์แชร์ เมื่อกี้ที่เราลบก็ยังอยู่นะครับ แต่ว่าแอป BlackBerry Smartphone ก็จะไม่อยู่แล้ว ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเจอแบบนี้ครับ เอ่อ อย่าไปคลิกมัน เพราะว่าตรงนี้ครับ เมื่อเราคลิกมันก็จะเก็บโทเค็น สามารถไปดึงคนเข้ากลุ่ม ซึ่งจะมีกลุ่มต่างๆ ชื่อพวกกลุ่ม อ่า วาไรตี้ อะไร ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อะไรประมาณนี้ครับ ให้กดออกมาเลย แล้วมันจะดึงเพื่อนของเราเข้าไปอยู่อัตโนมัตินะครับ อย่าเผลอคลิกแล้วกัน วิธีการแก้เบื้องต้นก็อย่างที่ได้ทำให้ดูไปนะครับ โอเคครับผม